สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวันดอทเอเชียไปติดตามสถานการณ์การสู้รบในรัฐยะไข่กันบ้าง ล่าสุดในเมือง Kyaukta ทหารพม่ากว่า สองร้อย นาย ได้เข้ามอบตัวต่อกองทัพอาระกัน พร้อมกันนี้กองทัพอาระกันยังได้ยึดค่ายเทียงตวงในเมืองมะรักอูได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมยึดอาวุธและกระสุนจำนวนมาก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานว่าที่รัฐยะไข่กองทัพอาระกันหรือ aa ประกาศว่าทหารสภาทหารมากกว่า สองร้อย นาย ยอมจำนนจากฐานทัพค่ายยุทธศาสตร์ตองยองตองในเมือง Kyaukta และยึดค่ายเทียงตวงในเมืองมะรักอูได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมยึดอาวุธและกระสุนได้จำนวนมาก รายงานข่าวระบุด้วยว่าหลังจากที่ทหารพม่าในเมืองเล่ากายในเขตปกครองตนเองโกก้างรัฐฉานเหนือยอมจำนน ที่รัฐยะไข่ในเมือง Kyaukta มีรายงานว่าทหารสภาทหารมากกว่า สองร้อย นาย ยอมมอบตัวระหว่างการสู้รบเพื่อยึดค่ายของกองทัพอาระกัน และทหารจากองค์กรพันธมิตรร่วมการต่อสู้ รายงานข่าวระบุด้วยว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ค่ายสภาทหารทั้งหมดทางตะวันตกของเมืองปาเลตวา รัฐชินถูกยึดครองและได้รับแจ้งว่าค่ายสภาทหารพม่าที่เหลือจะถูกโจมตีภายในไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อทำให้เมืองปาเลตวาทั้งหมดปลอดจากสภาทหารพม่า นอกจากนี้มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าทหารพม่า หนึ่งร้อยสี่ นายที่หลบหนีเข้าสู่อินเดียจากการสู้รบเพื่อยึดค่ายชินหลักวา และทหารพม่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นายที่หนีจากค่ายพอยสามเจ็ดเจ็ด ไปยังอินเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ถูกส่งกลับรัฐบาลทหารพม่าแล้วเมื่อวันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมา ครับสถานการณ์ของทหารสภาทหารพม่าตอนนี้แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอชัดเจนขึ้นไปอีก ด้วยสถานการณ์อย่างนี้จึงมีคำถามต่อว่ามินอองไลน์จะทำอย่างไร ซึ่งหากพิจารณาจากสไตล์ของทหารพม่าที่ผ่านมา หากฝ่ายตนเพลี่ยงพล้ำก็งัดไม้เด็ดออกมานั่นคือการใช้ไม้อ่อน เช่นการยอมเจรจา หรือหลังจากนี้อาจจะได้เห็นรัฐบาลทหารพม่าออกมาพูดถึงการจัดเลือกตั้งใหม่พม่าให้เร็วขึ้นเป็นต้น เพื่อซื้อเวลารอให้สถานการณ์ดีขึ้นก็จะกลับมาใช้มาตรการไม้แข็งต่อ หากกลุ่มชาติพันธุ์หลงเชื่อ ก็จะเจอชะตากรรมเดียวกับที่กะเหรี่ยงและไทยใหญ่เคยเจอมาแล้วหลายครั้ง และผลกระทบก็สืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันครับ